ต่อไปนะคะเราชก ชก ชก1 นาที ขยับขา footwork ด้วย warm ทั้งตัว นะคะ1 นาที ชก ยับ หายใจลึกออกยาว เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะคะแล้วทำไปพร้อมซินดี้นะคะ เดี๋ยวจะสอนท่าก่อนนะคะ วอร์มก้มแก้ม เกือบไม่ได้แล้วนะคะเกือบไม่ได้ออกแล้วนะคะวันนี้ นะคะ ออกอยู่นั่นแหละแต่ว่าคุณไม่ได้เห็น <laughs> เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมีปัญหามากนะคะเกือบโทรหา AIS แล้วนะคะ อ่ะ ย่ำอยู่กับที่ ทีนี้ซินดี้จะฝึกให้เห็นว่าท่ามันมีอะไรบ้างนะคะอ่ะท่าแรกนะคะ ดูนะคะเอามือหน้าจั่วนะคะมือหน้าจั่วดึงเข่าสูงฟึบนะคะแล้วก็แตะปลายเท้าทีนี้การเตะนะคะเตะขาเป็นแท่งมันจะใช้กล้ามเนื้อท้องถ้าคุณยกเข่าก่อนเตะนะคะคุณจะได้ต้นขาตรงนี้ซึ่งเราไม่เอาเราจะเอาหน้าท้องฉะนั้นการได้หน้าท้องคือกล้ามเนื้อที่เหวี่ยงขาขึ้นจะเป็นกล้ามเนื้อท้องส่วนล่างตรงนี้ เหวี่ยงขาขึ้นตรงๆนะคะคุณจะรู้สึกว่าจิ้มเข้าไปแล้วมันจะแข็งเนี่ยมันการเพราะว่ามันเป็นการใช้กล้ามเนื้อตรงนี้นะคะฉะนั้นใครงอเข่าก่อนเตะจะไม่ได้ถ้าใครเตะขาเป็นแท่ง เตะขึ้นไปเป็นแท่งขายาวเลยแบบนี้นะคะก็จะได้ท้องล่างดูดีๆฟึบ ไปขาเป็นแท่งปุ๊บเตะขาเป็นแท่งปุ๊บอย่างนี้ยาวนานเลยนะคะอันนี้ท่าแรกต่อไปท่าที่สองนะคะ ดูนะคะเราแตะปุ๊บจิ้ม เวลาจิ้มนะคะไม่ใช่จิ้มอย่างนี้ผิดนะคะทิ้งก้นไปด้านหลังให้ตูดมันตึงเข่านะคะดูนะคะเข่าแทบจะตั้งฉากกับข้อเท้านะคะดูนะคะแตะแล้วทิ้งสะโพกไปด้านหลังแตะแล้วทิ้งสะโพกไปด้านหลังให้ตึงเอาอย่างนี้นะคะตามนี้นะคะอันนี้ก็จะได้ต้นขาและก้นท่าแรกเน้นไปทางได้ท้องนะคะต่อไปนะคะ ดูท่านี้จะเหนื่อยกันนิดนึงนะคะ เราจะตบใต้ขา ตบใต้ขาการเตะขาเตะขึ้นไปเต็มแท่งแล้วถ้าเตะสูงกว่าเอวได้เตะนะคะหรือจะเตะได้แบบสูงมากๆเลยเตะนะคะเวลาเตะเตะให้ เส้นขาหลังตึงนะคะ ก็จะได้ทั้งหน้าท้องนะคะบอกแล้วถ้าเตะขาขึ้นตรงๆตรงนี้นะคะเราจะได้หน้าท้องอยู่แล้วแต่ถ้าเตะให้ตึงปุ๊บมันจะมีเส้นนะคะวิ่งมาถึงก้นเลยนะคะก็จะฟิตขาหลังนะคะ ฟิตมาถึงตัวเนี้ย hamstring ทั้งเส้นเลยนะคะ ต่อไปนะคะท่าที่4นะคะ squat bicycle นะคะเหมือนเดิมนะคะเรา squat ปุ๊บเตี้ยๆเราไม่ต้องลึกเพราะเราไม่ได้ weight training วันนี้เรา cardio นะคะทิ่มก้นไปด้านหลังให้ก้นตึง นะคะขึ้นมาปุ๊บ ไป ปุ๊บนะคะดู ทิ้งสะโพกไปด้านหลังเพื่อ squat อย่างถูกต้องเสร็จแล้วนะคะลุกขึ้นมาเกร็งหน้าท้องเกร็งหน้าท้องไว้แล้วบิดกล้ามเนื้อท้องเอาเข่าเข้าหาข้อศอกห้ามก้ม อย่างนี้ผิด อย่างนี้ผิด นะคะที่ถูกคือเกร็งกล้ามเนื้อท้องดึงเข่าสูงอย่างนี้ถูกต้องนะคะ ฉะนั้นก็คือ squat เสร็จก็ ยกเข่าหาศอกได้เลยนะคะสลับไปซ้ายและขวานะคะต่อไปท่านี้ไม่มีอะไรมากนะคะ เรามือประสานกันแล้วชูไว้ห้ามตกนะคะยืดขึ้นเพื่ออกยกนะคะเราจะยกอกค้างไว้นะคะส่วนใหญ่ผู้หญิงอายุเท่าเรานะคะจะ50แล้วนมก็หย่อนยานกันไปตามปกตินะคะอย่าให้มันถึงขั้นถุงกาแฟกันเลยนะคะฉะนั้น <laughs> ยกไว้แล้วค้างไว้เมื่อยนิดนึงนะคะยกเวลายกแขนไม่หย่อน ถ้ายกแขนหย่อนอกไม่ยก นะคะเราต้องยกแขนตึงค้างเพื่อยกอกตลอดเวลานะคะเสร็จแล้ว kick back โดยการที่เตะแล้วโดนก้น เห็นไหมว่าหน้าขาเป็นเส้นตรงกับลำตัว มีแต่ส้นเท้ามันไปที่ก้นนะคะฉะนั้นก็คือประมาณนี้ท่านี้ก็คือบอกแล้วว่าจะยกอกนะคะแล้วก็เป็นการ cardio ไปเรื่อยๆนะคะก็คือ burn ไขมันไปด้วยนะคะต่อไป ท่าสุดท้าย ดูนะคะเหนื่อยกันนิดหนึ่งเราวิ่ง1 2 3ยก1 2 3ยก1 2 3ยก ยกสลับแล้วค้างถ้าใครที่แบบปึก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 ไม่ไหวนะคะกระโดดไม่ไหวเราทำงี้1 2 3ยกค้าง1 2 3ยกค้างคือได้กล้ามเนื้อขาแล้วก็การยกเข่าเข้าหาลำตัวนะคะถ้าเราเกร็งหน้าท้องด้วยเราจะได้ท้องล่างอะไรแล้วกะแล้วแต่ที่เป็นขายกเข้าหาตัวมันจะเป็นท่าที่ได้ท้องอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพิ่มความแข็งแกร่งนะคะของกล้ามเนื้อขากันด้วยฉะนั้นบอกแล้วนะคะโหได้หลายส่วนกันมากนะคะ6ท่าใครชอบพิมพ์ว่าชอบมานะคะแล้วก็พูดไปนักหนาเนี่ยลืมเช็คเสียงใหม่ โค้ชลืมเช็คเสียงใหม่ว่าอธิบายไป6ท่าได้ยินกันหรือเปล่าอ่ะมาเช็คตอนนี้ไม่รู้จะทันป่ะนะคะถ้าใครบอกว่าได้ยินพิมพ์ได้ยินหน่อยนะคะ ได้ยินพิมพ์ได้ยินหน่อยไมค์ไม่หลุดใช่ไหมเน็ตไม่ดียิ่งเสียวๆอยู่นะได้ยินพิมพ์ได้ยินกันหน่อยค่ะใครแชร์แล้วกด2ขอบคุณมากใครแชร์แล้วกด2จะได้เริ่มกันเลยนะคะไม่ได้หายใจนะคะตอนนี้นะคะใครเข้ามาแล้วเช็คเสียงไมค์ให้ซินดี้ด้วยได้ยินพิมพ์ว่าได้ยินสักคนหนึ่ง นะคะอ้าวเร็วๆจะได้เริ่มกันเร็วๆ ตกลงว่าโค้ช delay หรือว่าเน็ต delay <laughs> รอคนเขียนอยู่นะว่าได้ยินเสียงไมค์เนี่ยรออยู่นะ มีคนเขียนชอบแต่ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงไมค์ไหมโอเคขอบคุณคุณน้องเก๋มากที่ไวมากนะคะได้ยิน ค่อยสบายใจหน่อยโอ้โหอธิบายไป6ท่าตายแล้วไมค์ติดไม่ติดไม่รู้นะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันเลยตอนนี้นะคะใครที่ไม่สะดวก ยังไม่ถึงบ้านยังไม่อะไร save ไว้แล้วพรุ่งนี้เย็นมาออกก็ได้นะคะ cardio เก็บของกินที่เกินมาทั้งอาทิตย์เอาออกกันด้วยนะคะใครเป็นคนใหม่นะคะ คนที่อยู่ใน TikTok อะค่ะควรจะกดที่โปรไฟล์แล้วก็เข้าที่ Facebook นะคะคุณจะได้ดูย้อนหลังได้เนื่องจาก TikTok นะคะไม่เก็บไลฟ์ไว้ให้นะคะแต่ถ้าคุณอยากแบบว่าออกกำลังกายนะคะดูเลยมีทุกวันนั่นแหละ เข้าไปดูเลยตอนเช้าก็รอบประมาณ 7 โมงกว่าเนาะแล้วก็1 ทุ่มเป็นไลฟ์สดทุกวันทุ่ม 20 ประมาณเนี่ยคุณดูย้อนหลังได้เลยนะคะไปให้เข้าไปที่ Facebook นะคะใน TikTok ก็คือออกไปพร้อมกันได้แต่สุดท้ายคุณไปตามเก็บด้วยใครเป็นคนใหม่พิมพ์ว่าใหม่นะคะไม่ต้องขอท่าใต้คอมเมนต์นะคะให้ไปขอใต้ไลฟ์นะคะเอาเป็นคนใหม่เดี๋ยวให้ YouTube ไปใช้กันฟรี300 กว่าวิดีโอแล้วอัปโหลดนะคะอัปโหลดทุกวันอย่างน้อย4คลิปใหม่คลิปยาวด้วยค่ะคลิปออกจริง3เซตนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รู้ว่ามีคลิปใหม่ออกแล้วนะคะใครเป็นคนใหม่อยากได้ YouTube พิมพ์ว่าใหม่มานะคะเตรียมตัว เริ่มแล้วไม่พูดเยอะ เตรียมตัว ฮึบ ขาตรงฮึบ เตะเป็นแท่งเตะขาเป็นแท่งฟุบ ฮึบ ฟู ฮึบ ฮึบ ฟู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  ใครมาไม่ทันอาจจะเตะไม่เป็นนะ ฮึบ ฮึบ เตะ ฮึบ เตะครั้งสุดท้ายต่อไปนะคะเราเตรียมตัวพับ จิ้มพับแล้วจิ้มพับแล้วจิ้มพับแล้วจิ้มหน้าไม่ต้องก้มนะคะเพราะว่าเดี๋ยวหน้ามืดนะคะพับ จิ้มเวลาแบบว่าจิ้มเนี่ยเราผลักก้นไปด้านหลังให้ก้นตึงนะคะฮู้ ฮู้ ฮึบ ฮู้ ฮึบ ฮู้ ฮึบ ฮู้ฮึบ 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 ฮู้ไปฮึบ ฮึบไขลงไม่ก้นไม่ตึงนะคะผลักก้นไปด้านหลังเดี๋ยวเข่าเจ็บนะคะผลักก้นไปด้านหลังนะคะฮึบ ฮึบ ต่อไปตบใต้ขา ชูแขนไว้เตรียมตัว ยกขาเป็นแท่งท่านี้เอาท้องล่างออกนะคะเตะขาขึ้นไปเป็นแท่ง เวลาเตะนะคะเตะให้เอ็นขาหลังตึงนะคะเตะเตี้ยไม่ได้อะไรดูนะคะว่าซินดี้หลังตรง ไม่มีกับงอตัวหรือว่าก้มตัว หรือหลังค่อมกันเลยนะคะ เตะไปให้เอ็นขาหลังตึงเตะสูงเข้าไว้ ท่านี้นะคะได้หน้าท้องนะคะ ได้ hamstring นะคะ ใครที่แบบด้านหลัง <laughs> ขาหลังเพนะคะมา เตะให้ตึงถึงก้นกันเลยฮึบ ฮึบ ฮึบ ต่อไป squat bicycle นะคะเตรียมตัว เตรียม ลง เกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงลงแล้วเกร็งหน้าท้องดึงเข่าสูงไปฮึบ ฮึบ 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 ทิ้งสะโพกไปด้านหลังนะคะให้แบบว่าโดนก้นนะคะ เสร็จแล้วเกร็งหน้าท้องดึงเข่าหาศอก นะคะใครทิ้งไม่ทิ้งก้นเป็นด้านหลังนะคะเล่นแบบย่อตรงๆลงไปนะคะเข่าเจ๊ง ฉะนั้นซินดี้ถึงอยากให้ทุกคน มาทันเซตหนึ่งเพราะฉะนั้นคุณต้องแชร์ต้อง save บ้างนะคะไม่งั้น Facebook ไม่ตามแล้วมาไม่ทัน ฟังคำอธิบายนะคะ ต่อไป ชูแขนไว้ เตรียมตัว kick back ฮึบ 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 ฮึบอ้าวอกนะคะอกยกไว้ตลอดเวลา ฮึบ เมื่อเช้านะคะ ยังใส่ชุดสวยไปประชุมกันอยู่เลย นะคะแล้วก็ bye bye ใส่ชุดว่ายน้ำ กับเพื่อนๆที่สระนะคะกลับมาใส่ชุดออกกำลังกายนะคะ แม่บ้านซักไม่ทันเลยค่ะวันหนึ่ง3ชุดกันเลย <laughs> วินัยดีไหม <laughs> เป็นคนอื่นไม่ออกแล้วเนี่ยวันนี้ <laughs> วินัยดีไหม อ้าว ต่อไปเตรียมตัวท่าเหนื่อยสุดนะคะ1 2 3ครั้ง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 ไว้1 2 3ครั้ง นับเอง1 2 3ครั้ง ครั้ง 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 หลังไว้ ฮึบ ฮึบ1 2 3ครั้ง1 2 3ครั้ง ฮึบ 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 จบเซตที่1จิบชาย่ำไว้ ย่ำไว้ ห้ามหยุดห้ามหยุดอยู่เฉยๆเดี๋ยวหน้ามืด ย่ำไว้นะคะ เดี๋ยวต่อเซต2กินน้ำพอไม่จุกนะคะ ใครที่แบบอยากออกกำลังกาย และ burn ได้มากขึ้น ให้กินชานะคะให้กินชา เตรียมตัวเซตที่2ใครอยากได้ชาพิมพ์ชามานะคะ ใครอยากได้ชาพิมพ์ชามา ดึบ เตะตรงฮึบ เตะตรงฮึบ เตะขาเป็นแท่ง เตะขาเป็นแท่งฮึบ เตะขาเป็นแท่งฮึบ เตะ ฮึบ เตะ ฮึบแล้วเตะ ฮึบแล้วเตะ ฮึบ เตะ ฮึบ เตะ ฮึบ เตะ ฮึบแล้วเตะ ฮึบแล้วเตะ ท่าที่สองนะคะพับจิ้ม พับแล้วจิ้ม พับแล้วจิ้ม เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ลุยลุยลุยแล้วลุยเฮ้อ เตรียมตัว ยิ้มเข้าไว้อย่าก้มหน้านะคะเดี๋ยวหน้ามืด มา cardio กันนะคะใครเพิ่งเข้ามานะคะ save แล้วแชร์ไปฟังท่าที่ถูกต้องกันด้วยนะคะ ฮู้ ฮู้ใครออกกำลังกายซินดี้แล้วปวดเข่าแปลว่าคุณต้องเอาหูฟังไม่ใช่เอาตามอง นะคะเอาหูฟังเยอะๆจริงๆสอนละเอียดมากนะคะฟังดีๆมันจะไม่ผิด อ่ะ ตบใต้เข่า เตะขาเป็นแท่ง ฮู้ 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 ฮู้เตะให้เอ็นขาหลังตึงนะคะเตะขึ้นไปเป็นแท่งเลยเตะสูงเลย ฮึบ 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 ดูทันไหมว่าใส่รองเท้าเบอร์ไหน <laughs> เบอร์ไม่ใหญ่เท้าไม่ใหญ่ <laughs> ฮู้ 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 เตะเอ็นขาหลังตึงเลยสูงสูง 2 1 0อ่ะ ต่อไป squat นะคะ bicycle ฮึบทิ่มก้นไปด้านหลังไป ฮึบแล้วไป ฮึบแล้วไป ฮึบ ฮึบ ฮึบเก่งหน้าท้องบิด ทิ่มก้นเก่งหน้าท้องบิดทิ่มก้นเก่งหน้าท้องบิด ไป นะคะเก่งหน้าท้องดึงเข่าหาศอก ลุยฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ ลุยฮึบ ลุยฮึบ ลุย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 ฮึบ3 2 1 0ฮึบ ต่อไป ชูแขนไว้ kick back ติดไปเลยยาวเลย ไม่ให้พัก ลุยลุยลุย ลุย ไปเรื่อยๆวันนี้นะคะไม่ได้3เซตนะคะ วันนี้4เซตนะคะ เพราะว่าตั้งใจแบบจะ burn ให้ได้ผลจริงๆนะคะใครไม่ไหว ไหว2เซตหมอบไปเลยนะคะ ใครไหว ตามมา ใครไหวตามมาบางคนก็เพิ่งเข้า <laughs> บางคนไหวอยู่แล้วใช่สิเพิ่งมานี่ ฮึบ ฮึบ ฮึบต่อไปท่าสุดท้ายนะคะวิ่ง3ทีหยุด1 2 3ครั้ง1 2 3ครั้ง1 2 3ครั้ง นับเอง ฮึบ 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 ครั้ง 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 ย้ำ3ทีครั้ง1 2 3ครั้งไปเรื่อยๆฮึบ ฮึบ เก่งไว้ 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 ฮึบ เตรียมตัว ย่ำอยู่กับที่ไม่ให้พัก ย่ำให้จิบน้ำนิดหนึ่งเพราะว่าซินดี้พูดเยอะซินดี้คอแห้ง เตรียมตัวเซต3อย่าหยุดขา cardio ไม่ให้หยุดขา ใครที่ cardio นะคะฟังแล้วให้ทราบไปด้วยนะคะว่า cardio ได้ burn ไขมันหลอดเลือดหัวใจ สร้างกล้ามเนื้อไม่ได้นะคะ คุณจะต้องมาวันอื่นมา weight กับซินดี้ด้วยนะคะมา weight training กับซินดี้นะคะอันนี้ lean ไขมันนะคะได้ปอดได้หลอดเลือดได้หัวใจได้คนละอย่างกันกับ weight นะคะ เตรียมตัวเซต3ฮึบ ขาตรงฮึบ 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 ขาตรงไประหว่างเซตนะคะ ให้พักแป๊บเดียว ฮึบ พูดนี่คือให้แบบพักเดี๋ยวหัวใจวายกัน ฮึบ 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 ต่อไป ขาจิ้มพับขาจิ้ม พับขาจิ้มพับขาจิ้ม ใครย่อไม่เป็นกลับไปดูเซตหนึ่งนะคะซินดี้ทิ่มก้นไปด้านหลังนะคะไม่ได้ลงตรงๆนะคะผลักก้นไปด้านหลังนะคะก่อนที่จะย่อลงนะคะ ผลักแล้วย่อ ผลักแล้วย่อปึ๊บฮึบฮึบ ฮึบทิ่มก้นไปด้านหลังด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวเข่าพังนะจ๊ะ ย่อ ฮึบไปฮึบไปฮึบฮึบ ฮึบไม่ต้องพูดตามซินดี้นะคะเดี๋ยวเหนื่อย บางทีรู้สึกว่าพูดเหนื่อยกว่าทำอีก <laughs> ต่อไป ตบใต้ขายาวไป ฮึบ ฮึบ เตะให้เอ็นขาหลังตึงด้วยเตะขาเป็นแท่ง ใช้กล้ามเนื้อท้องนะคะ เหวี่ยงขาขึ้นไป กล้ามเนื้อท้องล่างเหวี่ยงขาขึ้น เหวี่ยงไป ยกขาสูงนิดนึงให้เอ็นขาหลังตึง เหงื่อแตกกันแล้วล่ะสิ เหงื่อแตกกันแล้วล่ะสิ <laughs> ฮึบ ฮึบใครไม่แตกไม่รู้ว่าไงนะ ไป ฝากแชร์กันด้วยนะคะวันนี้ไม่ใช่วันที่แบบทุกคนจะพักผ่อน อย่างเดียวนะคะ save ไว้ออกพรุ่งนี้ถ้าวันนี้ใครไม่ว่าง ต่อไป squat bicycle lunge ทิ่มก้น บิดก้านท้องทิ่มก้นเก่งแล้วบิด ทิ่มก้นเก่งแล้วบิด ทิ่มก้นเก่งแล้วบิดป้าย ทำเองแล้วนะ นี่อธิบายหลายรอบแล้วกลัวมากันมาไม่ทัน ฮบ บิด ไปเก่งแล้วบิดท่านี้ได้เอวหน้าท้องนะคะสะโพกต้นขานะคะดีเวอร์วังนะคะ ได้แบบ lower body ตั้งแต่ท้องลงไปเลยนะคะฮึบ ฮึบ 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 4 3 2 1 0ต่อไป ชูแขนไว้ kick back นี่ชูไว้นะคะแบบให้อกยกนะคะไม่อย่าหย่อนแขนนะคะจนกว่าจะจบนะคะ ไม่มีหย่อนแขน ไปยาวเลย ฮึบ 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 ฮึบไปเรื่อยๆฮึบ อันนี้เป็นท่าแบบเบรกนิดนึงให้เบานิดนึงนะคะก่อนจะเป็นแบบท่า sprint ท่าสุดท้ายนะคะ7 6 5 4 3 2 1 0ฮึบฮึบเตรียมตัว sprint กันนะคะเตรียมตัว1 2 3ครั้งนะคะ1 2 3ครั้ง3ครั้ง ครั้ง ครั้ง ลุย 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 ลุยจริงๆมีแบบระหว่างท่าให้พักด้วยนะแต่ซินดี้พาทำต่อเนื่องใครแบบไม่ไหวพักได้ที่ต้องทำก่อนเพราะอะไร จะได้รู้ว่าท่าถัดไปคืออะไรนะ มันอาจจะไม่ตรงตามนาฬิกาเนื่องจากจะให้ดูก่อนว่าท่าถัดไปทำอย่างไรฮึบ 2 1 0ย่ำไม่หยุดไม่หยุดเหลืออีกเซต ใครนึกว่า3เซตจบเสียใจด้วย <laughs> เดี๋ยวย่ำไว้ย่ำไว้ พี่บีเซต4อ่ะ ต่อไป เตรียมตัวจิบน้ำแค่2อึกพอชุ่มคอเดี๋ยวเราเซต4เลย ต่อเนื่อง ใครไม่ไหวหมอบไปนะคะเดี๋ยวหัวใจวายนะ คาร์ดิโอแบบอันตรายเหมือนกันนะสำหรับคนไม่ได้แบบไม่ได้ warm up แล้วอยู่ดีก็มาพรวดทำนะคะ ไม่ได้ กระชากหัวใจแรงๆไม่ได้นะคะ ใครไม่ไหวรู้สึกไม่ไหวคืออะไร รู้สึกจะหอบสั้นและ พัก พักนะคะหอบสั้นสั้นๆแล้วนะคะ พักเลย เก็บแรงไว้ออกกันยาวๆอย่าเป็นอะไรไป <laughs> save ร่างกายกันนิดหนึ่งบางคนพักผ่อนไม่พอออกกำลังกายไม่ work เลยนะคะเดี๋ยวพุงตกติดโควิดได้นะคะ ไม่เอานะคะ ออกได้เฉพาะคนที่แบบ fulfill นอนอิ่มพอนะคะ นอนไม่พอพักนะคะ ดึงพลังงานมาออกกำลังกายหรือดึงสารอาหารมาออกกำลังกายไม่ดีนะคะ ฟังเอาไว้นะคะเพื่อนๆร่างกายไม่พร้อมพักค่ะอยู่หมวดพักต้องพักอย่าแบบว่า เขาเรียกทรมานร่างกายตัวเองไม่ได้นะคะเดี๋ยวเขาจะตอบแทนอย่างสาสม <laughs> ฉะนั้นเขาลองจะพักต้องให้เขาพักนะคะ อย่าเอาสมองไปสั่งเขานะคะอย่าเป็นนายเขามากนะคะเดี๋ยวเขาเป็นนายเรากลับนะคะ บอกแล้วนะสู้ชีวิตชีวิตสู้กลับนี่แย่เลยนะคะ อ่ะต่อไป ตบใต้เท้า ฮบ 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 เตะขาตรง ใครที่แบบชอบก็ต้อง save ไว้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะคะอยู่ดีคุณก็หายไปจากซินดี้ได้เลย Facebook เป่าทิ้งนึกออกไหม เดี๋ยวจะนวล feed หน้า feed ไอ้ยิ่งไลฟ์ยาวๆยิ่งเขายิ่งไม่ชอบนะคะกินพื้นที่เขา ฉะนั้น save แชร์ไว้นะคะเจอไหนที่ชอบ นะคะ อย่างน้อยคุณก็จะรู้ว่า เพจชื่ออะไรยังตามกลับมาได้ บอกไว้เลยนะคะซินดี้ออกทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะถ้า คุณนะคะ รู้สึกว่าเอ้ยซินดี้ไม่ได้ออกเหรอไม่เห็นซินดี้ออกเลยคุณหายไปนะคะซินดี้ยังอยู่ที่เดิมออกเวลาเดิมแต่ว่า Facebook ไม่ให้คุณเห็นเพราะว่าคุณไม่ save ไม่แชร์กันนะคะ ไม่ได้เป็นแฟนพันธุ์แท้เพจเขาก็เลยไม่ให้เห็นนะคะ ฮบ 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 ลุย ลุยฮบอันนี้เซต4แล้วนะคะใครไม่ไหวหมอบไปนะคะอย่าลากสังขารนะคะเพราะว่า cardio อันตรายต่อหัวใจได้นะคะ ไม่ไหวพักนะคะ ฮบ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  ต่อไปชูแขนไว้ kick back ท่าเบรกนะคะท่าเบรก นะคะเบรกไว้ อ่ะยก อกยกไว้ kick back ไปเรื่อยๆนะคะ ฮึบ ฮึบฮึบเตะโดนก้นกันนิดหนึ่ง ยกไว้ค้างไว้อกยกตลอดเวลา ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบเซต4แล้วนะคะสู้ๆเพื่อนๆสู้ๆกันเลยค่ะ ฮึบฮึบใครเพิ่งเข้ามาให้รู้ไว้ว่าเซต4แล้วนะจ๊ะ <laughs> save เถอะถ้ามาตอนนี้ save เลย นะคะหรือไม่ก็แชร์เลยมันไม่ทันแล้ว ต่อไป1 2 3ยก ยก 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 ซินดี้ทำก่อนนะเพื่อทุกคนจะได้เตรียมท่าถูก ใครไม่ไหวพักดูก่อนแล้วพอเริ่มนาฬิกาก็ค่อยทำพร้อมกันได้นะคะ ยก ยก บอกเลยว่าองศาร้อนมาก องศาร้อนแม่มากสุดๆเลยนะคะคือแบบเพิ่งสระผมเมื่อเช้าสงสัยโดนอีกนะคะ ฮึบ ฮึบ ยก ฮึบ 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 จบ ย่ำไว้ ย่ำไว้ แจ็คแจ็ค อย่าหยุดดื้อๆนะคะไม่ได้นะคะต้องคูลดาวน์นะคะอย่าหยุดดื้อๆนะคะไม่ดีไม่ดีไม่ดีนะคะ หายใจเข้าลึกออกยาวใครรู้สึกว่าหอบสั้นนะคะ หายใจเข้าลึก ลึก ลึก หายใจลึกลงสะดือเป่าออก หายใจลึกลงสะดือ